ถามว่า อะไรทำให้เราทุกข์ ความทุกข์ที่เกิดขึ้นนั้น เป็นเพราะความไม่รู้ เมื่อเราไม่รู้แล้ว ทุกข์ทั้งหลาย จึงเกิดขึ้น แต่ถ้าเรารู้เท่าทัน มีสติคอยยับยั้ง เราก็จะไม่ทุกข์ คำว่าทุกข์นั้น คือเราปล่อยให้ ตา หู จมูก ลิ้น กาย ใจ ไปสัมผัสเอากับรูป รส กลิ่น เสียง โผฏฐัพพะธรรมารมณ์ เมื่อมันไปกระทบกัน จึงทำให้เกิดเราเป็นความทุกข์ขึ้นมา ก็คือการปรุงแต่ง และการยึดมั่นถือมั่นว่านี่ของเรา แท้ที่จริงแล้ว ไม่มีอะไรเป็นของเราเลยในโลกนี้ แม้แต่ร่างกาย หรือทรัพย์สินเงินทอง เข้าของทั้งหลาย ล้วนแล้วเป็นสมบัติของโลก ถ้าสักวันหนึ่ง เราต้องจากโลกใบนี้ไป ทรัพย์สมบัติทั้งหลาย ที่เราหามาได้ด้วยความเหนื่อยยาก ก็จะตกเป็นของโลกนี้ต่อไป เพราะฉะนั้นแล้ว ที่กล่าวว่า ความทุกข์เกิดจากความไม่รู้ ที่เราปล่อยให้อวิชชาทั้งหลาย ก็คือความไม่รู้ความโง่นั้น ครอบงำดวงจิตดวงใจ ครอบงำปัญญาของเราเอาไว้ เราจึงไม่รู้ไม่เห็น เพราะฉะนั้นแล้ว สิ่งที่เราต้องสนใจให้มากที่สุดนั้น ก็คือการที่พวกเราทุกคน จะปฏิบัติหรือไม่ปฏิบัติ แต่ถ้าเราทุกคนมีความรู้เท่าทัน กับอารมณ์ทั้งหลายที่เกิดขึ้น ไม่ว่ามันจะมากระทบ ภายในใจของเรา ขอให้เราพิจารณาว่า เห็นก็สักแต่ว่าเห็น ไม่ใช่ตัวตน ไม่ใช่บุคคล ไม่ใช่เราเขา เป็นเพียง รูปร่างที่มันเกิดมานี้ ล้วนแล้วแต่เป็นของสมมุติทั้งหมดทั้งสิ้น ผลสุดท้ายแล้ว เมื่อวันที่เราต้องจากโลกนี้ไป ร่างกายทั้งหลาย ที่เรายึดมั่นถือมั่นว่าเป็นของเรา ก็จะเหลือเพียงแค่เถ้ากระดูก กองเดียวเท่านั้น เพราะฉะนั้นแล้ว ถ้าพวกเรา พยายามละคาย จากความยึดมั่นถือมั่นได้ ชีวิตจิตใจของพวกเรานั้น ย่อมจะมีแต่ความสุข เพราะเรารู้จักคำว่าปล่อยวาง ปล่อยวางทุกสิ่งทุกอย่าง ไม่ว่าจะเป็นร่างกาย หรือคำติฉินนินทา หรือคำเยินยอสรรเสริญอะไรก็แล้วแต่ ให้ถือว่า สิ่งทั้งหลายเหล่านั้น เป็นของไม่จริง เป็นของอุปโลกให้เกิดขึ้นมาในโลกนี้ ว่าคำพูดนี้เป็นคำพูดของความสุข คำพูดนี้เป็นคำพูดของความทุกข์ เพราะฉะนั้นแล้ว สุขทุกข์ดีใจยินดีทั้งหลาย มันเป็นของไม่เที่ยง ผลสุดท้าย มันก็ดับไปในที่สุด